สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม พืชสมุนไพรนะครับ เป็นทั้งพืชสมุนไพรแล้วก็ เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ นี่ครับ แผนกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ เขาชื่อว่าว่านอึ่งนะครับ นี่ครับ เริ่มแทงช่อออกมา นี่ครับ ออกแดงๆครับ ฝนเริ่มตก เขาก็เลยแทงช่อออกมาให้เห็นนะครับ อันนี้ต้นเขายังเล็กๆอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมให้เห็นใกล้ๆนะครับ ต้นเล็กๆจะออกสีแดงๆอย่างนี้นะครับ เอาไปปลูก ประดับตามบ้านนะครับ เสริมบารมี เมตตามหานิยม ให้ หมู่บ้านให้บ้านเรา ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งครับ ส่วนสรรพคุณทางยาของเขาก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณทางยาของเขาไอ้เจ้าว่านอึ่งเนี่ย เขาจะมีหัวใต้ดินนะครับ หัวใต้ดิน เป็นหัวกลมๆครับ หัวกลม โดยเขาจะใช้ส่วนหัวนี้นะครับ หัวเอามาฝานเป็นแว่นๆ แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็เอานำมาบดครับ นำมาบด บดให้แห้ง เวลาจะใช้แล้วก็ เอา ไป ใส่ในผ้าขาวบางอะครับ ผ้าขาวบางแล้วก็ เอาไปทา พวกกากพวกเกลื้อนพวกโรคผิวหนังต่างๆนะครับ เพราะว่า ใน ตัวของว่าน เนื้อว่านนี้เขา ยับยั้งพวกแบคทีเรียได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะ เอา เจ้าหัวว่านอึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม หัวใหญ่เลยทีเดียวครับ ต้นนี้เดียวแต่ว่าหัวเขาใหญ่นะครับ นะครับ เอามาให้ผู้ชมได้ชมกัน ผมขุดเอาไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผู้ชมเจอที่ไหนก็ เก็บไปไว้ใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าเอา ไปปลูกเป็นไม้มงคลอย่างที่ผมบอกครับ เก็บปลูกในบ้านเป็นไม้ประดับครับ อันนี้คืออย่างต้นอ่อนเขานะครับ ต้นใหญ่ก็ประมาณแค่ ครึ่งเมตรครับ ประมาณ ขนาดนี้นะครับ ว่านอึ่งนะครับ ไอ้เจ้าว่านอึ่งนี่เขาจะเกิด ตามป่าครับ ป่าโคกครับ ป่าโคก ป่าเต็งป่ารังนะครับ แถวภาคอีสานผมไม่แน่ใจว่าภาคอื่นมีหรือเปล่าครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ได้ดูสรรพคุณของว่านอึ่งแล้ว ได้รู้จักกับว่านอึ่งแล้ว คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้ที่ว่านอึ่งนะครับ ฝากกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับศุภกานต์ สมุนไพรขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ